สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอุพามาชมตึกที่สวยมากๆ และทำเลมากๆ ตึกหนึ่งนะคะ แถวซอยหมอชาญอุทิศนะคะ หมอชาญอุทิศอยู่ที่ไหน โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ วิ่งเข้ามานะคะ ผ่านกาญจนาภิเษกนะคะ แล้วก็เจอยูเทิร์นนะคะ ให้ยูเทิร์นกลับ ขับมาสักนิดนึงนะคะ ก็จะเจอซอยหมอชาญอุทิศนะคะ อยู่ซ้ายมือเข้ามาในซอยนิดเดียวค่ะ จะมีอาคารพาณิชย์แบบ2ห้องทะลุกันนะคะ อยู่ใกล้ๆกับร้านกาแฟสุดฮิตนะคะ ก็คือ Azkaban ค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีอาคารพาณิชย์อยู่2ห้อง โอ้โห เดิมเป็นร้านอาหารแล้วขายดีมากๆค่ะ ขายดีมากๆ จนตอนนี้เขาขยายสาขานะคะ ไปแบบ 5-6 สาขาแล้วนะคะ ในภาคอีสานนะคะ แล้วก็ที่ขอนแก่นก็จะมีอยู่ฮักมอนะคะ นั่นก็คือร้านทาเคชิค่ะ ตอนนี้นะคะ เนื่องจากว่าร้านเดิมเนี่ยมันเล็กและคับแคบไปแล้วนะคะ เจ้าของก็เลยต้องการที่จะส่งต่อนะคะ อาคารพาณิชย์หลังนี้นะคะ ให้กับผู้ที่สนใจนะคะ อยากที่จะแบบได้อาคารพาณิชย์ทำเลดีใกล้มข.นะคะ แล้วเดี๋ยวพาไปชมค่ะว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
อย่างที่บอกนะคะว่าที่นี่เคยเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นมาก่อน ทางคุณเอนะคะ เจ้าของร้านค่ะ ซึ่งหลายคนนะคะอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าออกรายการทีวีเยอะมากๆเลย คุณเอเล่าให้อูฟังว่าที่นี่นะคะ เดิมทีเมื่อประมาณสักเกือบ7 ปีที่แล้วนะคะ มีโต๊ะอยู่แค่ไม่กี่โต๊ะเท่านั้นเองที่โซนด้านหน้านะคะ ขายไปขายมาค่ะ ลูกค้าก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็เลยได้มีการขยับขยายร้านนะคะ แล้วก็ทำให้ร้านใหญ่ขึ้น ลูกค้ารู้จักมากขึ้นนะคะ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ที่มีร้านอาหารญี่ปุ่นในเครือนะคะ และตอนนี้ก็มีร้านอาหารเกาหลีอยู่ด้วยนะคะ หลายจังหวัดในภาคอีสานเลยทีเดียว คุณเอบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้อยากที่จะเลิกทำที่นี่เลย เนื่องจากว่ามีลูกค้าประจำที่อยู่ในมข.เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ แต่ตอนนี้คือมีร้านเยอะมาก แล้วก็ที่ขอนแก่นเองก็มีอยู่ที่ฮักมอขอนแก่นอยู่แล้วนะคะ คุณเอก็อยากที่จะขายตึกนี้นะคะ ส่งต่อให้กับคนที่อยากจะทำธุรกิจร้านอาหาร หรือคนที่อยากจะได้ตึกทำเลดีใกล้มข.ไปทำกิจการอย่างอื่นที่ตัวเองอยากจะทำนะคะ คุณเอบอกว่าที่นี่คือ ทำเลดีมากๆ และที่สำคัญแอบกระซิบนิดนึงค่ะ เจ้าที่ดีมากด้วย เพราะว่า ห้องใกล้ๆกันนะคะ คุณเอบอกว่าที่เขาเช่าอยู่เนี่ย ห้องที่อยู่ติดกันเนี่ย เขาเปลี่ยนมา4 เจเนอเรชันแล้วค่ะ แต่ละคนพอมาเปิดร้านเล็กๆ เริ่มต้นธุรกิจเล็กๆนะคะ ก็ขยับขยายกลาย เป็นเจ้าของกิจการที่ใหญ่โตขึ้น แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นกันหมด เรียกได้ว่าใครก็ตามที่มาอยู่ที่นี่นะคะ เติบโตไปมีธุรกิจที่ใหญ่โตขึ้นกันทั้งหมดเลยค่ะ คุณเอก็เสียดายตึกตรงนี้เหมือนกันนะคะ แต่เนื่องจากว่าอยากจะขายตึกนะคะ เอาทุนไปทำธุรกิจขยายสาขาอื่นในจังหวัดอื่นๆนะคะ ให้คนจังหวัดอื่นๆได้มีโอกาสได้ รับประทานอาหารญี่ปุ่นนะคะ ที่ดูแลโดยคนไทยนะคะ ให้ก้าวไกลไปในทุกๆจังหวัดในภาคอีสานนะคะ ตอนนี้โอ้โหมีหลายจังหวัดมากๆเลยนะคะ มีอุดรมีโคราช ประมาณนี้นะคะ เท่าที่อูจำได้ก็คือ เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมาจากจุดเล็กๆจุดนี้เลยค่ะ ถ้าใครนะคะที่สนใจอยากจะได้อาคารพาณิชย์ใกล้มข.ทำเลดีๆแบบนี้ห้องกว้างขวางมากเลยนะคะ อาจจะทำด้านล่างเป็นร้านอาหารข้างบนให้พนักงานอยู่ หรือว่าอาจจะทำเป็นร้านอาหารข้างล่างแล้วข้างบนทำเป็นห้องเช่าก็ได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่พื้นที่กว้างขวางจริงๆค่ะ ต้องขออภัยด้วยที่รูปหรือว่าวิดีโอที่ถ่ายทอดออกมาให้ดูอาจจะดูไม่เรียบร้อยนะคะ เนื่องจากว่าตอนที่แบบ ขยายกิจการไปอยู่ที่อื่นเนี่ยก็ไม่มีเวลาได้มาเก็บนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากจะเข้ามาซื้อนะคะ ถ้าถึงเวลานะคะที่ โอนกันไปแล้วนะคะ ทางเราก็จะมา เก็บของออกให้นะคะ ก็จะดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะคะ
ตอนนี้นะคะด้านหลังอูคือ Azkaban นะคะ คือร้านกาแฟที่ฮิตมากๆใน TikTok ตอนนี้นะคะโหมาหลายครั้งไม่ได้กินเลยเพราะหาที่จอดรถไม่ได้คนเยอะมากตอนเปิดร้านใหม่ๆนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ พอจะมีที่จอดรถแล้วนะคะ อาคารพาณิชย์ที่พาชมตอนนี้นะคะ ราคานะคะ ตอนนี้ลดราคาพิเศษค่ะ บอกราคาประเมินก่อน ทางเจ้าของเคยให้ทางแบงก์มาประเมินนะคะ ราคาประเมินอยู่ที่ 14 ล้านบาทค่ะ เดิมทีตั้งใจว่าจะขายที่ 12 ล้านบาท แต่ว่าตอนนี้นะคะ ลดราคาพิเศษมากๆ เพราะต้องการขายด่วนนะคะ อยู่ที่ 9 ล้านบาท ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ ตึกเป็นอาคารพาณิชย์แบบ 2 ห้องทะลุกัน หน้ากว้างประมาณ 8 เมตรนะคะ แล้วก็ มีพื้นที่อยู่ที่ 47 ตารางวานะคะ มี 6 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยตกแต่งพร้อมสำหรับการเป็นร้านอาหารนะคะ มีแอร์ทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ค่าโอนก็คือคนละครึ่ง ใครที่สนใจนะคะ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม อยากชมสภาพตึกด้านใน อยากเข้ามาดูก่อน มาคุยกับอูก่อนได้เลยนะคะ ปรึกษาได้ค่ะ ถ้าสนใจก็โทรมาหาอูที่นี่ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงบ้าน คิดถึงที่ดินที่ขอนแก่น อย่าลืมติดต่ออูค่ะ